มาเด้อค่ะ วันนี้ต้มยำปลานิลใส่ผักรวม มีผักชี ต้นหอม กระเพรา ผักชีฝรั่งด้วยนะคะ ใส่ทุกอย่างเลยวันนี้ ทำแบบอาหารบ้านๆ นะคะ ปลานิลตัวหนึ่งต้มหมดเลยนะคะ ดู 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 ดูนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันเด้อ อร่อยมาก หอมนะคะ หอมมากจ้า เดี๋ยวจับโทรศัพท์มันบังนะคะ มันบังภาพ สุกแล้วจ้า เนื้อปลาจ้า วันนี้ใส่ผัก เครื่องหอมนะคะ เครื่องปรุงใส่ทุกอย่างเลย ใส่มะนาว มะขามเปียก ใส่ทุกอย่างเลย พริกหอมกระเทียม หอมจริงๆ นะคะ เดี๋ยวเอาทัพพีนี่ก่อน มันมีสองทัพพีนะคะ อันนี้แม่ตักมาชิมดูรสก่อน แต่ก็ได้อยู่แล้ว สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วจ้ะ ได้รสแล้วจ้า รอทานอย่างเดียวนะคะ มาด้วยจ้า มาทานด้วยกันจ้ะ อาหารวันนี้อร่อยจังเลย หอมมากจ้า ทำแบบง่ายๆ อาหารบ้านๆ อีสานนะคะ มาชมด้วยจ้า อาหารแม่ออนนะคะ ครัวแม่ออนทำกับข้าววันนี้ มาทานด้วยกัน อร่อยไม่อร่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทำแบบง่ายๆ เลย เครื่องปรุงก็แม่ก็ใส่ทุกอย่างแล้ว ถูกปากท่านผู้ชมทุกท่านทุกกำลังใจ แวะมาให้กำลังใจด้วยจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็แวะมาทานด้วยกันจ้า หอมๆจ้าใส่กระเพรา ผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็ผักชี หลายอย่างจ้ะ ใส่เป็นผักเลยนะคะ
ใหญ่ๆเป็นเลยนะครับปลา
ซื้อปลานิลเมื่อกี้นะนี่เดินประกาศรถประกาศมาแล้วละจ้ะ
บริการ
ตัวหนึ่งต้มทั้งหมดเลย
ปลานิลนะครับปลานิลต้องการปลานิลทำกับข้าวออกมาจากปลานิลเรียกได้นะครับปลานิล สดๆใหม่ๆตัวใหญ่ๆ
จ้าสวัสดีค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณจ้าที่แวะมาเป็นกำลังใจมาทานด้วยกันค่ะ